สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยนะครับ อย่างที่กล่าวไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าสัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาเอกชนนะครับ ท่านอาจารย์อดินันท์ปากบารานะครับ ซึ่งท่านจะมาเปิดใจในการดำรงตำแหน่งของท่าน และมีระยะเวลาอีกประมาณ แปด เดือน ก่อนท่านจะเกษียณนะครับ เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรในบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ พบกันในช่วง อี ที แม็ก Report ครับ
วาระเร่งด่วนก็คือสำหรับการศึกษาเอกชนนะครับ ก็คือเรื่องของคุณภาพการศึกษา นะครับ เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่จะให้ นักเรียนนักศึกษาภาคเอกชนเนี่ยมี ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นะครับ แล้วก็ประการที่สองก็คือเรียนอย่างมีความสุข ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เราก็เลย ดำเนินการตามนโยบายนี้นะครับอย่างจริงจัง ประการถัดไปก็คือเรื่องการรวมอาชีวศึกษา ของเอกชนนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ แห่ง ไปอยู่รวมกับ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาก็คืออาชีวศึกษาภาครัฐหรือสอสนะครับ ซึ่งมี สี่ร้อย กว่าแห่งเช่นกันครับ ซึ่งจะต้องดำเนินการ ให้แล้วเสร็จ น่าจะภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับ เปิดภาคเรียนใหม่นี้ก็หมายความว่าอยู่รวมกัน
อืม
นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้ก็ปฏิบัติงานร่วมกันอยู่แล้ว เช่นโครงการ Fix It Center
อืม
ให้บริการประชาชนในวาระต่างๆนะครับ ก็ทำร่วมกัน เรื่องของหลักสูตร อาชีวะเอกชนก็ใช้หลักสูตรของอาชีวศึกษาภาครัฐอยู่แล้ว
อืม
นะครับ และก็นโยบายด่วนๆขณะนี้ เข้ามาใหม่ก็คือ ทำอย่างไรให้เด็กรู้จักการให้
อืม
การให้นะครับ การดูแลผู้อื่น ซึ่งจะนำไปสู่การดูแลบ้านเมืองในประการถัดไปนะครับ
อืม
ที่เราคิดเอาไว้ในขณะนี้เนี่ยเราใช้ฐานของศาสนาเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าพระพุทธศาสนา หรือคริสตศาสนานะครับ หรืออิสลาม พื้นฐานสำคัญก็คือการให้ ที่ฝรั่งเขาพูดว่า give and take นะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ในการปฏิบัติ เราก็จะมีกิจกรรมจิตอาสา นะครับ จิตอาสาคือการช่วยเหลือคนอื่นคิดถึงคนอื่น นั่นเป็นหลักการของกิจกรรม แต่ในกิจกรรมย่อยเนี่ย ก็แบ่งออกได้หลายหลายร้อยกิจกรรมทีเดียวครับ เช่นการบริจาคหนังสือ ให้กับ กลุ่มหรือบุคคล หรือพื้นที่ที่ต้องการหนังสือ เด็กๆของสถานศึกษาเอกชนก็จะรวมเอาหนังสือนะฮะมาบริจาค กิจกรรมอาสาพัฒนา โดยนักศึกษาของอาชีวศึกษาของเราก็ออกไปพัฒนาใน สถานศึกษาที่อยู่ในแดนทุรกันดารอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการให้นะครับการช่วยเหลือ ผู้ยากไร้ นะครับ การช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กพิการก็ถือว่าการให้ แม้กระทั่งการให้ความรู้เนี่ยก็ถือว่าการให้ จากสถานศึกษาไปสู่ชุมชนก็ถือว่าเป็นการให้อย่างนี้เป็นต้นครับความจริงทีเดียวก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแต่เมื่อท่านรัฐมนตรียกเป็นวาระที่จะต้องเน้นให้ความสำคัญเนี่ยก็รู้สึกว่า สอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดอยู่นะครับเมื่อผู้ใหญ่ให้ความสนใจและส่งเสริมมากขึ้นเนี่ยถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำกันอย่างจริงจัง นะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบก็คือเรื่องของคุณภาพการศึกษา นะครับ เมื่อผมมารับตำแหน่งเนี่ยเราได้รวมความคิดจากทุกๆฝ่ายนะครับมาดูว่า คุณภาพการศึกษาที่เรารับผิดชอบอยู่เนี่ยอย่างโรงเรียนสามัญทั่วไป สี่พัน โรงเนี่ยนะครับ หรือโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม
อืม
สี่ร้อย กว่าโรง นะฮะโรงเรียนจีนโรงเรียนนานาชาตินะครับ
อืม
โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบโรงเนี่ยคุณภาพอยู่ในระดับใด หลังจากนั้นเราก็ออกนโยบายอย่างประการที่หนึ่งป หนึ่ง ต้องอ่านออกเขียนได้
อืม
อันนี้เป็นที่น่าชื่นใจว่าจากการประเมินแล้วเนี่ยบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ ในชั้นป สอง ป สาม ป สี่ ก็อ่านคล่องเขียนคล่องมากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เป็น โอเน็ต ก็เพิ่มขึ้น นะครับอันนี้เป็นความพยายามที่เราได้ตั้งเป้าเอาไว้แล้วนี่นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงไปสู่การเรียนรู้ นะครับหรือกระบวนการคิดได้มากขึ้นอันนี้เราต้องพยายามจำแนกโดยการแนะแนว นะครับโรงเรียนที่เขามีผลสัมฤทธิ์ที่ไม่สูงนักเนื่องจากตัวป้อนหรือเนื่องจากตัวเด็กสภาพสังคมเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่ไม่ไม่กังวลนะครับไม่ท้อถอยแต่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะส่งเสริมเด็กเหล่านี้เช่นที่เขามีผลสัมฤทธิ์ไม่เป็นเลิศเนี่ยนะ ก็อาจจะไปเรียนทางสายวิชาชีพและประสบความสำเร็จได้ มุ่งไปทางนั้นคือเรามีกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยมีการกลั่นกรอง ทดสอบเด็กรายบุคคลเลยนะครับ เป็นการทดสอบเด็กรายบุคคลและจำแนกว่าใครมีความถนัดหรือ aptitude test ความถนัดด้านใดมีอยู่สิบอย่าง นะฮะด้านเครื่องกล ด้านการเกษตร ด้านการคิดด้านคณิตศาสตร์ด้านภาษาด้านสังคมศาสตร์ด้านตรรกะ ซึ่งมีหลายอย่างตรงนี้เราสามารถที่จะส่งเสริมศักยภาพของเด็กเหล่านั้นไปสู่ การเรียนวิชาชีพนะครับก็คิดว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่ประสบความสำเร็จส่วนโรงเรียนเอกชนที่มีความเป็นเลิศที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับก็จะไปสู่อาชีพที่ ชั้นสูงต้องใช้เวลาเรียนนานนะครับ อันนี้ก็จำแนกไปได้แต่อย่างไรก็ตามหากว่าเด็กในโรงเรียนเอกชนที่อยู่ห่างไกลนั้นเนี่ย มีแววหรือมีความเป็นเลิศก็จะได้รับการส่งเสริมเช่น ขอโควต้าที่นั่งในมหาวิทยาลัยให้ อย่างนี้เป็นต้น หรือทุนการศึกษา อย่างทุนกยศกู้ยืมเนี่ยก็ถือว่าเป็นทุนสำคัญที่เด็ก ยากจนหรือขาดแคลนทุนทรัพย์ ที่เขาจะใช้โอกาสนี้เรียนไปสู่ความสำเร็จของการเป็นแพทย์เป็นวิศวะหรือเป็นสถาปนิกหรือเป็นครูบาอาจารย์ได้เช่นกัน ผมเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั่นคือบริหารการศึกษาในภาครัฐนะครับ แล้วมาเป็นเลขาธิการสชเนี่ยก็บริหารภาคเอกชน ความต่างก็คือ การ ดิ้นรนแสวงหาความเป็นเลิศเพื่อสถานศึกษาของตัวเองเนี่ยภาคเอกชนจะสูงมาก
โอ้สูง
อันนี้เนื่องจากการแข่งขันเนื่องจากความอยู่รอด นะครับที่เขาจะต้องดำรงไว้ เขาจะต้องหาภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย เอ็น จี โอ ต่างๆแม้กระทั่งภาคีเครือข่ายในต่างประเทศ นะครับ บางโรงเรียนอย่างเช่น Prince Royal วิทยาลัยที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะมีภาคีเครือข่ายในลาวในกัมพูชาในออสเตรเลียในแคนาดาในนิวซีแลนด์นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง ในภาคใต้ก็เช่นกันครับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามก็ภาคีเครือข่ายในสิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียจำนวนมากทีเดียวโรงเรียนของเราหนึ่งโรงอาจจะมีภาคีเครือข่ายโรงเรียนในต่างประเทศหลายหลายโรงนะครับในคราวเดียวกันซึ่งภาครัฐยังไปไม่ถึงตรงนี้ นะครับ อันนี้คือจุดที่มองเห็นประการที่สองก็คือการบริหารงบประมาณ การตัดสินใจของโรงเรียนนี่เป็นไปได้เร็ว เพราะ โรงเรียนเอกชนเนี่ยเป็นนิติบุคคลโดยแท้จริง สามารถที่จะทำนิติกรรมสัญญาหรือประสานงานกับ หรือร่วมทุนกับ ใครก็ได้ที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งในภาครัฐยังยังไม่มีตรงนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากในฐานะที่อีกแปดเดือนผมจะเกษียณอายุราชการนะครับ ตลอดชีวิตการเนี่ยประการหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือให้ตระหนักเสมอว่า ความเป็นข้าราชการของเราเนี่ย มีความสำคัญต่อประเทศชาติ คำว่าข้าก็คือข้ารับใช้ ราชการก็คือกิจการของพระราชา ราชานี่มาจากภาษาสันสกฤต ว่าราชะแปลว่า คนที่ทำให้คนอื่นชื่นใจ
อืม
เมื่อเราเป็นข้ารับใช้ของคนที่ทำให้คนอื่นชื่นใจเราย่อมที่จะมี หลักคิด
อืม
และหลักปฏิบัติ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอย่างแท้จริง ถ้าทำได้อย่างนี้ผมเชื่อว่าจะมีความมั่นคงและมีความก้าวหน้าในราชการ นะครับ ประการที่สอง ความเป็นพหุวัฒนธรรมของประเทศไทยและนานาชาติ จะยิ่ง เพิ่มหรือทวีความสำคัญมากขึ้น ข้าราชการในยุคใหม่นี้จะต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ว่า เราอยู่ร่วมกันได้ เราจะต้องส่งเสริมประชาชนให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนะครับ ประการที่สามอยากจะฝากก็คือการบริการประชาชน ราชการยุคใหม่ จะต้องกำหนดเวลาให้ชัดเจนว่าสิ่งที่ประชาชนร้องขอหรือต้องการนั้น ได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ควรจะได้ในระยะเวลาอันสั้นอย่างไร ถ้าไม่เดือดร้อนประชาชนก็ไม่ร้องขอที่จะใช้บริการ ตรงนี้ครับการบริการประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง อยากจะฝากข้าราชการยุคใหม่ไว้ครับสิบกุมภาพันธ์เป็นวันการศึกษาเอกชนนะครับ ซึ่งเราถือเป็นวาระสำคัญในรอบปี อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนหรือผู้สนใจ
อืม
นะครับในปีนี้เราจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้านะครับ กิจกรรมสำคัญก็ประการแรกก็คือ เอ่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
เพราะพระองค์มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติอย่างใหญ่หลวงนัก
ครับ
เราก็เลยมีนิทรรศการนี้ท่านผู้ชมจะได้ไปเห็นถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์เกี่ยวกับการศึกษา ในหลายๆมุมมองแม้กระทั่งโรงเรียนในพระราชดำริก็มาร่วมจัดนิทรรศการด้วย ประการถัดไปก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จะเป็นประธานในการเปิดงานและมีปาฐกถาพิเศษ นะครับเกี่ยวกับทิศทางของรัฐบาลนี้ในการส่งเสริมการศึกษา ถัดไปในวันแรกของภาคบ่ายนะครับ ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ ดร.แดนแคนดูที่พวกเรารู้จักกันนะครับ ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ในต่างประเทศหลายประเทศแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ที่อเมริกา ในวาระที่ท่านกลับมาเมืองไทยทางสชเราก็เลยเรียนเชิญท่านแบบขอร้องเป็นกรณีพิเศษให้ไปปาฐกถาพิเศษเกี่ยวกับการศึกษาเอกชนเพื่อการปฏิรูปประเทศ
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้น่าสนใจมากนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีกิจกรรมของโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศทุกสาขานะครับ ทั้งในและนอกระบบ จะนำความเป็นเลิศต่างๆเนี่ยมา present มาโชว์ในบูธของเขา นะครับท่านจะได้พบกับเรื่องของการสอนภาษา ไม่ว่าเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษให้ประสบความสำเร็จ อย่างรวดเร็วได้อย่างไรซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่อันเนี้ยเจ้าของ สถาบันการศึกษามา จัดนิทรรศการให้ชมเอง ความ สามารถของนักเรียนนักศึกษาบนเวทีนะครับ ก็จะมีการแสดง ให้เห็นได้ชัด
ช่วงครูเด่นมาคุยนะครับ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูสอนคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูจากโรงเรียนทับปุดพิทยานะครับ จากจังหวัดพังงา ครูท่านนี้ใช้โปรแกรม จี เอส พี นะครับในการสอน เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไร เทคนิคการสอนน่าสนใจอย่างไร พบกันในช่วงครูเด่นมาคุยครับ
ครูอนิรุทธ ลิพรพลนะครับ โรงเรียนทับปุดวิทยา ตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา สังกัดสปมสิบสี่ โปรแกรม Geometer Sketchpad เนี่ยผมประมาณปี สี่สิบเจ็ด ผมก็ไปอบรมกับสสวทเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นก็ไปประยุกต์ใช้กับการสร้างสื่อการเรียนรู้ คณิตศาสตร์นะครับซึ่งเป็นปัญหาตรงที่ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่เป็นนามธรรม ก็เลยใช้สื่อตัวนี้มาช่วยในเรื่องของให้เป็น รูปธรรมมากยิ่งขึ้น นะครับครั้งที่สองผมก็ไปอบรมโดยในระดับ ขั้นสูงขึ้น ก็สามารถนำความรู้เนี่ยมาใช้ประยุกต์ ในการสร้างสื่อโดยเฉพาะสื่อที่สร้างตอนนี้ก็คือสื่อทฤษฎีกราฟนะครับซึ่งเป็นปัญหามากในการเรียนครับ เป็นคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันเกี่ยวกับเรขาคณิตนะครับเกี่ยวกับ รูปทรงอย่างเงี้ยต้องจะจะทำได้ได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น เกี่ยวกับนามธรรมเรื่องเซตเนี่ยก็ก็จะยากหน่อยแต่แต่ก็เกือบเกือบครบทุกหน่วยนะครับเกือบครบทุกหน่วย สื่อที่ผมทำนี่คือผมเริ่มเริ่มสร้างขึ้นมาตรงที่ว่าโปรแกรม พี เอส พี นี่เดิม เดิมเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เป็น เป็นเพจปกติใช่ไหมฮะผมก็นั่ง คิดดูว่าเราจะทำยังไงให้ให้ให้เป็นสื่อที่ที่สามารถนักเรียนเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ด้วยเพราะว่า นักเรียนทุกคนเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ จี เอส พี ได้ทุกคนแต่ทำยังไงให้เขาใช้โดยที่ว่าใช้เองก็คือเราเราทำให้เขาใช้ได้ก็เลยคิดเป็น บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับโดยใช้โปรแกรมตัวนี้มาช่วย โดยในเนื้อหาบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเนี่ยก็จะมีเรื่องของ แบบฝึกหัด นะครับแบบฝึกตัวอย่างความรู้เด็กสามารถกลับไปทบทวนได้ที่บ้านโดยที่ว่าผมทำเป็นตัวสำเร็จรูปนะครับสร้างเป็น สำเร็จรูปโดยใช้โปรแกรมตัวนี้ครับประยุกต์ใช้แล้วก็นักเรียนก็สามารถกลับไปไปเรียนรู้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ ในชั้นเรียนเนี่ยก็ก็จะจัดเรียนด้วยด้วยชุดการสอนแบบสื่อผสมนะฮะแบบสื่อผสม ในสื่อผสมนี่ก็จะมีเอกสารมีแบบหัดแบบฝึกก็ปกตินะครับแต่ ตัว จี เอส พี เนี่ยจะช่วยเป็นสื่อในเรื่องของการเพิ่มเพิ่มตัวอย่างที่ให้นักเรียนเห็นจากนามธรรมเป็นรูปธรรมมากขึ้นและก็กลายเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่ นำเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยไปรวบรวมไว้ในในโปรแกรมตัวนี้เพื่อให้นักเรียนกลับไปทบทวนที่บ้านอีกครั้ง ผลสัมฤทธิ์ที่ทำการวิจัยมานะครับเมื่อปีห้าเจ็ดนะก็นักเรียนได้มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นนะครับจากเดิมที่นักเรียนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องทฤษฎีกราฟเพราะว่าทฤษฎีกราฟนี่เป็นเรื่องใหม่นะครับเดิมเป็นเรื่องใหม่ที่บรรจุมาในในชั้นระดับชั้นม.ปลายนะครับก็เลยดูแลนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นแล้วก็จากการวิจัยเนี่ยก็นักเรียนเนี่ยมีระดับเจตคติที่อยู่ในระดับดีนะครับหลังจากที่เราใช้ชุดการสอนตัวนี้มาช่วย คือตัวนี้นะตัวนี้คือเดิมเนี่ยม สี่ เนี่ยนักเรียนเข้ามาม สี่ ใช่ไหมจะต้องมีการอบรมโปรแกรมตัวนี้ก่อน แล้วก็ จะจะบอกกับนักเรียนว่า เดี๋ยวเราจะใช้ในม ห้า นะจะใช้ในการเลือกแต่คือนักเรียนไม่ได้ใช้โปรแกรมว่าสร้างขึ้นมาเองแต่ว่าให้เรียนรู้ว่า คลิกยังไงใช้ยังไงซึ่งซึ่งครูนี่สร้างเป็นบทเรียนช่วยสอนอยู่แล้ว นะครับแล้วก็นักเรียนก็เอาไปใช้อย่างเงี้ยไม่ไม่นักเรียนไม่ได้ซีเรียสไม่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 ได้เครียดเลย นะครับเพราะว่าเป็นเป็นโปรแกรมที่ว่าเราเราสร้างมาเป็นสื่อที่ช่วยช่วยในการทบทวนนักเรียน ถ้าเกิดพูดถึงการต่อยอดนี้ได้มากเลยโปรแกรม จี เอส พี นะครับ มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลขาคณิตเรื่องของเวกเตอร์ตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือเรื่องของเวกเตอร์สามมิติ นะครับทำเป็น เห็นจากนามธรรมเป็นรูปธรรมได้ดีขึ้นเวกเตอร์สามมิติสามารถเห็นได้ทุกด้าน นะครับ แกน x แกน y แกน z ดูได้หมดเลยแล้วก็เรื่องอื่นด้วย ดีขึ้นครับดีขึ้นแน่นอนเลยก็คือเดิมคณิตศาสตร์ถ้าถ้าสังเกตดูเมื่อก่อนก็คือใช้ชอล์กเขียนสามมิตินะฮะแต่เดี๋ยวนี้พอใช้โปรแกรมตัวนี้เข้ามาช่วยซึ่งสสวทได้ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาใช้แล้วก็ให้ครูคณิตศาสตร์อบรม ผมคิดว่าดีนะครับในการประยุกต์ใช้ตรงนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก ตอนนี้คือทำเรื่องของเวกเตอร์สามมิตินะฮะ และก็ตอนนี้กำลังจะประยุกต์เป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนของความน่าจะเป็น นะครับก็จะทำรูปที่เป็น เกี่ยวกับไพ่ลูกเต๋าที่สามารถหมุนได้นะครับแล้วก็เรื่องของ เกี่ยวกับสามมิติ ของมอต้นนะครับรูปเลขาคณิตสามมิติอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเส้นขนาน เฉพาะสื่อที่เป็น จี เอส พี ที่เป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนี้ก็ใช้ประมาณ หนึ่งปีได้ผมต้องพยายามนั่งเรียบเรียง ค้นคว้าก่อนค้นคว้าเนื้อหาและนั่งเรียบเรียงนะครับเรียบเรียงแล้วก็สร้างแต่ละเส้นขึ้นมาโดยโดยโดยใช้ความคิดตรงนี้รวบรวมจากเอกสารตำราที่มีอ้างอิงนะก็มาใช้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีต่อหนึ่งเรื่องนะประมาณ โปรแกรมนี้ก็คือว่าเด็กใช้เนี่ยก็คือว่าเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนก็คือว่านักเรียนเนี่ยนำไปใช้ทบทวนหลังจากเลิกเรียน ก็คือเนื้อหาจะคู่ขนานกับในชั้นเรียนนักเรียนก็จะนำไปใช้ที่บ้านแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเปิดใบความรู้ ทำแบบทดสอบ ที่มีอ้างอิงอยู่แล้วนะทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมจากจากที่ที่มีอยู่แล้ว ก็คือเดิมในชั้นเรียนมีอยู่แล้วแต่ทีนี้เรื่องของเทคโนโลยีเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีมาให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ทบทวนที่บ้านเพราะว่าผมคิดว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเทคโนโลยีจะต้องจำเป็น นะครับก็เลยใช้เป็นเรื่องของการทบทวน โดยเฉพาะเรื่องทฤษฎีกราฟเนี่ย สื่อเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้ จากเดิมที่อยู่ในหนังสือก็คือว่าจุดไปยังจุด A ไป B A แต่นี่สามารถจาก A ไป B เอ๊ะเป็นเป็นกราฟยังไงมีจุดมีเส้นเคลื่อนที่ได้ กราฟที่สมสันฐานกันสามารถ สร้างเห็นว่าเอ๊ะกราฟสองตัวที่สมสันฐานกันเป็นเพราะอะไรเดิมถ้าเป็นในหนังสือเนี่ยมันจะซ้อนทับกันอยู่ถูกไหมฮะเส้นแต่ตอนนี้คือเราสามารถยืด แล้วหดให้เส้นมันขยายได้นักเรียนก็จะมาเห็นได้ ใช่ครับผมผมจะทำแบบทดสอบที่คู่ขนานกับ ในชั้นเรียนด้วยแล้วก็นักเรียนก็สามารถมีแบบทดสอบย่อยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ปั๊บอย่างน้อยก็ก็นักเรียนก็มีข้อสอบเพิ่มขึ้นได้ฝึกเพิ่มขึ้นผลก็เลยส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะ คือคือเมื่อเมื่อเขาชอบสื่อเมื่อเขาชอบสิ่งที่เราเราเราได้สอนไปใช่ไหม สิ่งที่ผลไว้ได้เลยที่ได้จากการสอนตรงนี้ก็คือว่านักเรียนจะชอบเรา โดยปริยายคือจะชอบตัวเรานะครับแล้วก็นักเรียนก็ เรียนเนื้อหาตัวอื่น ซึ่งเรียนกับเราเนี่ยเขาก็มีความชอบไปด้วยเพราะว่าเราสามารถ ผสมผสานกันได้ประยุกต์จากตัวตัวนี้ไปใช้กับหน่วยอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยครับนักเรียนก็จะชอบ พูดถึงผู้ปกครองเนี่ยนะสิ่งสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเรื่องของ นักเรียนเนี่ย ได้ทบทวน นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นเลยก็เดิมครูให้การบ้านไปไอ้การบ้านคืออะไรยังเด็กมักจะไม่เคยทำการบ้านถูกไหมฮะแต่นี่ก็คือสิ่งที่ผมเน้นเลยว่านักเรียนต้องกลับไปดูแล้วก็ต้องสรุปกลับมาให้ครูด้วยนะคือถ้าถ้าไม่เปิดนะครับถ้าไม่ดูก็ก็สรุปเนื้อหาตรงนั้นไม่ได้ นะครับไฟล์ส่วนใหญ่ผมก็จะ แฝงไว้ใน Facebook ส่งไปทางอีเมลซึ่งมันมันก็สะดวกขึ้นนักเรียนก็สามารถเรียนรู้และผู้ปกครองก็ ก็ตอบรับในในเชิงบวกนะครับตรงนี้ครับ เอ่อ คือสิ่งสิ่งที่ผม ผมตั้งใจทำทำชุดการสอนนี้ขึ้นมาเลยนะครับก็คือว่าเพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ นะครับของเรื่องกราฟเนี่ยสูงขึ้นและก็เรื่องของเจตคติ ต่อวิชาคณิตศาสตร์นะครับเป็นเป็นสิ่งที่ ที่ตั้งใจที่สุดใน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 เรื่องที่ทำมานะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยผมผมตั้งใจตรงนี้แล้วก็ส่ง คือทำแล้วประยุกต์ให้นักเรียนเอาไปใช้จริงได้ด้วยนะครับกับสื่อ จี เอส พี ซึ่งซึ่งนักเรียนก็มีความภาคภูมิใจตรงที่ว่า มีตัวแทนแข่งขันก็ก็มีประสบความสำเร็จในระดับประเทศต่อต่อไปเลยเนี่ยครับเขาเขาก็ต่อยอดกันได้นะ ถ้าถ้าพูดถึงครูคณิตศาสตร์นะครับยุคใหม่โปรแกรม จี เอส พี เป็นโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่ที่สามารถนะครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยครูคณิตศาสตร์ ให้สร้างสื่อการเรียนรู้นะครับได้ดีมากนะครับ จริงๆมันมีสื่อตัวอื่นด้วยแต่สื่อตัวนี้เป็นเป็นสื่อที่เหมือนกับว่า เป็นความคิดที่ครูเนี่ยนำหนังสือเนี่ยให้มีการเคลื่อนไหว นะครับให้เกิดการเคลื่อนไหวได้แล้วก็สามารถทำให้ เด็กนี้เรียนรู้ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยคิดว่าถ้าเป็นครูคณิตศาสตร์รุ่นใหม่น่าจะใช้โปรแกรมตัวนี้มาช่วยในการสร้างสื่อการเรียนรู้ที่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าติดตามนี่ก็คือหนึ่งสสวทนะครับสสนี่เป็นเป็นเป็นตัว ตัวตัวที่ เริ่มต้นนะครับในการอบรมแล้วก็ตามศูนย์ศูนย์ตามภาคต่างๆส่วนผมเองนะครับอบรมมาสองครั้งตัวนี้ผมก็ที่โรงเรียนผมก็เปิดอบรมนะครับครูประถม ที่อยู่ในเขตพื้นที่ผมผมก็เปิดครูประถมครูมัธยมที่อยู่สอนระดับมต้นก่อนให้เขาผลิตสื่ออย่างง่ายในนี้ครับผมก็เป็น ทีมงานในในกลุ่มโรงเรียนจัดโครงการขึ้นมาเพื่ออบรมครูอีกครั้งนึงคือถ่ายทอดความรู้ต่อไปฮะ
เอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินการตามแผนบูรณาการการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า โดยที่ผ่านมาได้ดูแลสถานศึกษาในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน สี่พันหกร้อย โรงเรียน มีครูทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน และนักเรียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านคน และยังได้พัฒนาการศึกษาในหลากหลายรูปแบบ เช่น การนำโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเข้ามาช่วยเติมเต็มระบบการศึกษา จนทำให้คะแนนผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ของนักเรียนชั้น ป สาม ม สาม และ ม หก สูงขึ้น รวมทั้งสนับสนุนกีฬาให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ ทั้งนี้ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเปิดเพิ่มขึ้นอีก สี่ แห่งได้แก่ โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส โรงเรียนโพคีรีราช จังหวัดปัตตานี โรงเรียนนาทวีวิทยาคม จังหวัดสงขลา และโรงเรียนละงูพิทยาคม จังหวัดสตูล นอกจากนี้ยังเตรียมการจัดการศึกษาพิเศษ เพื่อดูแลเด็กพิการในพื้นที่ภาคใต้ด้วย ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการต้องการให้เด็กพิการเข้ารับการศึกษาใกล้บ้าน และสอดคล้องกับวิถีชีวิต และเสริมสร้างศักยภาพให้เด็กมีความสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากที่สุด อย่างไรก็ตามในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ กระทรวงศึกษาธิการจะเร่งพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของเด็กในพื้นที่ให้มากขึ้น ขณะเดียวกันจะให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของครูและบุคลากรทางการศึกษา และส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีอาชีพมากยิ่งขึ้น พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบโล่รางวัลชนะเลิศโครงการมาร์ชชิ่งความดีระดับภาคปีที่สาม ซึ่งโครงการมาร์ชชิ่งความดีจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนและสถานศึกษาทุกแห่งได้ตระหนักและเอาใจใส่ในการอบรมบ่มนิสัยนักเรียนมีนิสัยดี ผ่านนวัตกรรมกระบวนการมาร์ชชิ่งความดี โดยมีการแปลอักษรประกอบดนตรี และมีระบบพัฒนาทักษะความดีสากลอันได้แก่ นิสัยและความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพนุ่มนวล ความตรงต่อเวลา และมีจิตใจที่เป็นสมาธิ ซึ่งการจัดโครงการให้นักเรียนทำความดีสอดคล้องกับกระแสพระราชดำรัส การปฏิรูปการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า ให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู ให้ครูสอนให้เด็กมีน้ำใจต่อเพื่อน ไม่ให้แข่งขัน แต่ให้แข่งกับตัวเอง ให้เด็กที่เรียนเก่งกว่า สอนเพื่อนที่เรียนช้ากว่า ให้ครูจัดกิจกรรมให้เด็กทำร่วมกัน เพื่อให้เห็นคุณค่าของความสามัคคี มั่นใจว่าสิ่งที่คิดกระทำร่วมกันและสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ ถือว่าเป็นความสร้างสรรค์ความดี มีส่วนสำคัญต่อการปฏิบัติตามกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายการุณ สกุลประดิษฐ์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในโรงเรียนนำร่อง สามพันแปดร้อย โรงเรียนนั้น เมื่อเร็วๆนี้ในการประชุมผู้บริหารได้สั่งการให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปสำรวจว่ามีอีกกี่โรงเรียนที่มีความพร้อมจะเข้าร่วมโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยทางสบทได้ตั้งเป้าว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะขยายผลโครงการอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงเรียน แต่หากจำนวนโรงเรียนที่ต้องการเข้าร่วมมีมากกว่าจำนวนที่กำหนด ก็ต้องคัดเลือกให้เหลือตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้จะสำเร็จได้หัวใจสำคัญอยู่ที่ครู ที่จะช่วยสนับสนุนและจัดกิจกรรมที่พัฒนาเด็กให้มีทักษะได้แก่ ทักษะความคิด จิตใจ การลงมือปฏิบัติ และสุขภาพ ซึ่งขอให้ช่วยติดตามว่าโรงเรียนใดทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในแต่ละด้านได้อย่างเหมาะสม โดยนำเมนูกิจกรรมที่ทางสบทจัดเตรียมไว้ประมาณ สามร้อย เมนู ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจัดการประกวดเพื่อคัดเลือกกิจกรรมที่ดีที่สุด เพื่อเป็นต้นแบบให้โรงเรียนอื่นๆนำไปพัฒนากิจกรรมต่อไป
ครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนั้นก็คือเนื้อหาสาระในรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้าทางรายการจะมีประเด็นการศึกษาอะไรใหม่ๆพบกันในวันเวลาและสถานีเดียวกันนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้พบกันเพียงแค่นี้สวัสดีครับ